แก๊งหมูยอซัพพอร์ตแย้มมีผลงานร่วมกับแดนวรเวชถ้าให้พูดถึงความน่ารักของคู่จิ้นหยิ่นวอร์คงร่ายยาวกันไม่ไหวล่าสุดแก๊งหมูยอแห่ติดแฮชแท็กครบรอบ 3 ปี พี่วีน้องมาร์คผลงานซีรีส์ของสองหนุ่มจนติดเทรนด์อันดับ1ทวิตเตอร์และล่าสุดได้ร่วมงานกับแดนวรเวชในผลงานเพลงน้อยแต่มากซึ่งทั้งคู่เผยว่าช่วงแรกๆก็รู้สึกเกร็งได้ทำงานด้วยกันแล้วพี่แดนก็เป็นคนน่ารักมากส่วนเพลงใหม่ของวอที่เพิ่งปล่อยออกไปกับเพลงไม่ฝันดีกระแสตอบรับดีเกินคาดด้านคู่จิ้นอย่างหยิ่นเองก็ออกปากร้องว้าวหลังได้ฟังเพลงทางด้านเราก็ดีใจกับผลงานของสองหนุ่มด้วยนะคะซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีและชื่นชมกันอย่างมากความน่ารักของแก๊งหมูยอเราเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ